แป๊บหนึ่งเด้อ
ผิดอันช่องอินดานั่นเองครับนี่ครับเอฟเอครับ
มาลุงวางข้าวเหนียวครับสวัสดีครับ
มีคนชิวครับเยอะเลยครับ
รถเก๋งหมดแล้วก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
มีน้ำครับเลี้ยงครับ
นะ ลูกเอ็มมาเดี๋ยวเอ็ม
อยู่ที่
อืม
อะไรครับ
ได้
จะไปเสิร์ฟปลา
มีอาเอครับ
ได้ได้ได้ไปได้ไปได้
แอนบอกว่าไส้เผือกนะครับ
อืม
อือหือ
ไส้ผักก็มีครับ
มีกินครับ
ค่ะ
ว่าไส้ผักครับ
ทานพออิ่มอย่า
เดี๋ยว
นี่ครับ
กินเยอะนะ คุ้มค่าไตครับผมรอนไหนเนี่ยคงจะเป็นเต่างอยนะครับพี่ชาน
อืม
โอ้
อยู่นู่นนะครับพี่ชานรออยู่โอ้ยโอ้ยปอเปี๊ยะเหลืองเหลืองกรอบกรอบๆนะครับ
อืม
อืม
โอเคครับ
ก๋วยเตี๋ยวมารับน้ำนะใครอยากได้น้ำอะไรสั่งได้
เดี๋ยวรอทัพพีกับปอเปี๊ยะไส้ผักก่อนเด้อ
ครับ
จ้ะ
อืม
ทำไมทำไมไม่ตัดกันเลยล่ะคะพี่
ฮะ
ไปค่ะลุงวาง
อือหือ
เดี๋ยวกินก่อนจะได้ซื้อแฟรนไชส์พี่แอนหรือเปล่าเนี่ย
ที่ไหนอะ
อันนี้คนละสามชิ้น คนละสามชิ้นนะคะ
อืม
เดี๋ยวรอไส้ผักด้วยโอ้สามชิ้นอิ่มนะ
อิ่มเลยแหละ
เดี๋ยวรอรอลูกมาก่อน
ถ้าปกติถ้าไปขายในตลาดนี่ขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
ไหนอันนี้บอก
เนี่ย ถ้าปกติเรา
สามชิ้นยี่สิบห้าค่ะ
ฮะ
สามชิ้นยี่สิบห้าค่ะ
ห้าอ๋อ
ใช่ เพราะว่าขายอยู่ที่จังหวัด
อืม
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
สามชิ้นอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทก็ไม่แพงอ่ะเนาะ
ค่ะ
มีผักมีอะไรให้ด้วยเนาะมีน้ำจิ้มมีอะไร
ใช่
นี่ครับนี่ครับ
ก็โอเคนะครับ พี่โมเมสวัสดีครับพี่อนง
นี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะมีเดี๋ยวมีไส้ผักมาอีกถาดหนึ่ง
พี่ปูปูพี่ธัญญานะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะ
ใช่
ไปถ่ายทำครับ
ครับ
ดูสิดูดูคน
คนวันนี้มาหาพี่เอ็มเยอะเลยใช่ไหม
อืม เอนี่ครับ
มาหาพี่เอ็มเยอะเลยใช่ไหมไม่คนวันนี้อยู่ห้องพี่เอ็มเยอะไหมเดี๋ยวจะไปเรียกมาให้
เอทองเอนี่ครับ มีสารมีงานครับ
อาจารย์นิดหน่อยกันนะ
มี
ดันให้ถึงหมื่นนะครับ ขอหมื่นคนนะครับ
อ่ะขอขอแอนแฟมิลี่สี่หมื่นค่ะอ่ะหัวเราะอีก
นี่ครับ
อ่าจริงๆว่าต้นว่าต้นเดี๋ยวขออปติเถอปติเถ
นี่ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
เถนางอปต
สวัสดีนะคะ มานะคะใครอยากกินน้ำ
เตียงอปติเถเถเรียงมา
เอเลยครับอาหารนะครับเอเลยครับ
ได้นะคะ ค่ะ
เอาไปใส่เลย
ใส่ไม่ได้มันเอียง
อ้าวเอียง
ใส่ไม่ได้เนี่ยมันเสีย
มีไรสุดบ่
เอออยู่นั่นแหละอยู่นั่นก็เยอะ
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สาวปานนะคะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ว่าวันนี้ห้าซับมาเป็นกำลังใจพี่เอ็มเยอะๆนะครับ
อืม อ่าครับ
อาลุงพล
เดงครับ
ฮะใคร
นั่นไงลุงพลอ่ะ
มาแล้วเหรอ
นะทุกคนนะข้างหลัง
แป๊บหนึ่งค่ะยังยังน้ำจิ้มแป๊บหนึ่งลูก
เออครับ เดงโอเคครับ
ใส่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 ผักยังไม่มาเลยลูก
หมดเลย
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
ผมหนูยุ่งได้แต่หนูอย่ายุ่งนะ
อ่าแอนครับ
อ่า
อันยังครับ
ไข่พี่กินก๋วยเตี๋ยวพอไหมน้ำหวานไม่ต้องไม่ต้องครับวันนี้ไม่กินน้ำหวานแล้วครับ
โอเคครับ
กินเยอะแล้ววันนี้พี่
กินเยอะแล้ววันนี้
เยี่ยมเลย
โอ้ใส่เผือกใส่เผือกใส่เผือก
ช่องบ่อต้นใกล้ถึงแสนซับแล้วดีใจครับ อยากจะได้โล่เงินนะครับพรุ่งนี้เลยฮะ
มีไข่มุกด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เลยเอาพรุ่งนี้เลย
อ่ามาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ
ลุงพลมาแล้วเหรอ
เออจะใส่ได้ไหมอ่ะ
คุณชาญไปจะถึงแล้ว
นะมันจะใส่ได้ไหมอ่ะ เพราะว่าถาดมันใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวเอามาดูบ่ ไหนนะ
โอเคครับ
ไหนอะขาด
เออขอขอโต๊ะขอโต๊ะขอโต๊ะใครมาตั้งของหวานแม่ได้ไหมเพราะว่าปอเปี๊ยะมันมาอีกถาดหนึ่งมันเต็มเลยนะ
นะฮะ
เออนะ
ทานนะครับ
มาตั้งให้แม่หน่อย เพราะว่ากลัวหม้อมันจะหมดน่ะ
ตอนที่ครับตอนที่ครับอืมตอนที่ครับ
เอาของต้นฮักมาตั้งให้แม่สักหนึ่งก่อนยืมมาก่อน
นะครับ
ไม่ก็มีอยู่แล้ว
นี่มันเดี๋ยวมันจะตั้งไม่ได้
กำลังครับเรียนเรียนครับโอ้โห
ตั้งไหมได้ไหม เออเออ
นะครับ
อ่าได้ เออพอไม่พอดีจะตัดแล้ววางตรงนั้นไง
ครับ
อ่ะทัพพีทัพพีย่ามากินปอเปี๊ยะ
ผักใบเขียวกินได้
อ่ะ อ่า
มาแล้วมาแล้ว
อ่ามาแล้วนะคะ
เนี่ยต่อคิวคนแรกเลยเนี่ย
อ่า คิวคนแรกเลยนะ เออไว้ค่ะ ไว้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเอ็มจะพาไปพาไปนั้นลูก อ่ะเอาต้นใส่น้ำจิ้มเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เอาน้ำเขียวหน่อย
อะไร อะไรอันนี้นะแอน
อ่ะ
นี่ยังอันนี้
อันนี้ปอเปี๊ยะค่ะย่า
ราดเลยใช่ไหมครับ
นะครับเอาครับ
ราดเลยค่ะราดเลย
มางานอะไรครับ
ค่ะ
คุณอะไรนะครับ
อุ้ยลืมเอาช้อนมาไปเอาช้อน ไปเอาช้อนในตู้ลูก
นะครับ
เอออ่ะหยิบเลยนะคะ หยิบเลยจ้า ช้อนลูกช้อน
ดีครับ
อ่ะหยิบเลยนะคะ หยิบเลยค่ะ คนละสามชิ้นค่ะ
คุณจะสามชิ้นครับ
ย่าเรียนเชิญย่าด้วยนะคะ จ้า อ่ามีไส้เผือกไส้ผัก
ไปเอาจะกิน
ช้อนมากินปอเปี๊ยะน่ะ
อืม
ช้อนพลาสติก หรือว่าจะใช้เดียวกันนี้
ขอให้พี่นาหน่อย
เอาให้อาชีพได้อันหนึงครับ
นี่นะคะ หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
พี่แม่ต่อยพี่แม่ต่อยเอาให้อาชีพหน่อยอันหนึ่ง
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาให้
เอาวะเอาวะ
เออเอาเอาเอา
ช้อนสีขาวของเราอันยาวน่ะ
เอากิน
อยู่ในตู้
เออเอากิน
กินแล้วเมื่อกี้กินได้วะ
เอาไอ้
เออ ไอ
อ่ะเดี๋ยวเรียนยังอันนี้อันนี้ อันนี้อีกฮะยังอันนี้ใช้ใช้วุ้นเส้นมีใช้เส้นเอารวมกันนี่
อันนี้ไม่ได้มานั่งกินไส้อะไรพี่
ไส้เผือกไส้วุ้นเส้นค่ะแม่ต่อย
รวมกันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไป
รวมเลยค่ะ ค่ะ
เอออะไรครับ
ก่อน
อืม
โอ้หอมมากค่ะ
อืมเพลงเพลงครับ
อันนี้น้ำอะไรวะเปิดได้ยัง
เด็กๆก็เพลงเพลงครับเด็กๆครับ
มาหนูนาเนาะ
คุยให้หน่อยเด้อสาปานครบชั่วโมงแล้วเออหน่อยนะ เดี๋ยวเอากับข้าวไปให้คนขาดตัวก่อน
อ่าไม่ต้องค่ะ อ่า
ผมกินครับ
ต่อแถว
นี่ นะ
อ้าวแจ๋ว
เอ้ย ทิ้งโทษมา
โอ้น้ำก็มีด้วย เออโห
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวกินปอเปี๊ยะ
อืม
นะเสร็จแล้วกินน้ำ
เออนั่นแหละ
มีน้ำครับน้ำปลาครับนะครับ
ต่อ เดี๋ยวเราจะต่อคิวเอาปอเปี๊ยะนะฮะอ่าเดี๋ยว
พี่ชานมาพี่ชานมา เขาไปเอาช้อนอยู่ เอาช้อนนี่เลยไหมช้อนนี่เลยไหมจ้ะ
อันนี้ช้อนของหวาน
จ้ะ
โอ้โห
พอดีช้อน
เอาน้ำอย่าง
นี่นะคะ
นี่นะฮะอร่อยไหม
เออ เอา
อร่อยมาก
โอ้ทอดร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห
อ่า
เดี๋ยว
เดวจังกึมด้วย
เอาพอแล้วเอาแค่นี้แหละ
เออนี่ครับ
โอเค เอาเพิ่มไหม
ฮะ
เอาเพิ่มอีกเส้นหนึ่งไหมแดงจังกึมด้วยสองคน
เอาเอาสักหน่อย อ่าโอเค
เออ
เอครับ
จ้า มาแม่เรียงคิวเลย
โอเคครับ
ขอบคุณหลายๆ
อ่า โอ้ยเห็นทุกคนได้กินเนาะ คนทำนี่ก็อิ่มแล้วนะ
ทำก็
อิ่มแล้ว
อิ่มใจคนที่ให้เราก็
เออ อันนี้ต้องขอบคุณพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลนะคะ ที่ดวงใจพรานเก๋นะคะ เป็นเป็นเจ้าภาพเด้อ อ่า เป็นเจ้าภาพงานให้กับเอ็มเดอร์ค่ะ
เข้าแถว
นะครับ
เข้าแถว เข้าแถว
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ ใช่ใช่เดี๋ยวมีมีเค้กด้วยนะคะ
เอครับโอเคครับ
อามาลูกมา
เอครับ
เออ นั่นแหละลูก อ่า มาลูกเอาช้อนมา เดี๋ยว
อืมไม่กินครับ
เดี๋ยวคนท้องก่อนเนาะ คนท้องหิวแล้ว
นะครับมันซ้อมครับ
ไม่ไม่ไม่ ต้องให้คนท้อง
เอครับ
อุ้ย
เอ็นครับนี่ครับเออะไรครับ
มาแม่สวัสดีค่ะ
บรรยากาศครับหน้างานนี้ครับ
ถ้ามันนี่ก็ใส่ได้เลย
เอ็ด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 อ่ะอย่างนี้ครับ
พอหยุดกันอยู่
มาเบนเบนเบนกินก่อน
อันเบิ้งโลดเด้อเบิ้งโลดเดินอันเล่นแถวมาเบิ้งโลดเด้อ
อืม นะ
อันนี้หยิบช้อนด้วย
เอาไปตั้ง
หยิบเลยจ้ะ
ครับฟังครับนะครับ
จ้ะเดี๋ยวทำให้นะคะ
การช่องวิญญาณนะครับการคลิปหน้าครับการบ๊ายบายครับนะครับ
บอกให้